บทสรุปศึกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 ของสโมสรฟุตบอล GSE สมุทรสงคราม FC พวกเขาจบอันดับสุดท้ายของตาราง ซึ่งถือเป็นการตกชั้นในรอบ 7 ปีสโมสร หลังจากที่ก้าวขึ้นมาอยู่บนลีกสูงสุดถึง 7 ปีด้วยกัน ซีซั่น รีวิวครั้งนี้จึงได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์กับคุณสมชายตันประเสริฐซึ่งเป็นผู้จัดการทีมของสโมสร สอบถามถึงความพอใจและเจาะลึกรายละเอียดการทำทีมถึงฤดูกาลที่ผ่านมาและก็การวางแผนในอนาคตด้วย
ก็ จริงๆแล้วคำว่าสปิริตของการกีฬาหรือการแข่งฟุตบอลเนี่ยในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผมคิดว่าไม่ได้เสียใจอะไรเลยและอย่างหนึ่งคือปทุมคะนองนั้นเป็นทีมเล็กๆแล้วก็เล็กมาตลอด 7-8 ปีที่อยู่ในไทยลีกมาโลดแล่นมา ปีนี้ถ้าตก ถามว่าเสียใจไหมมันผิดหวังเล็กน้อยแต่ว่าไม่เสียใจนะฮะ การกีฬาต้องมีแพ้และชนะต้องมีคำว่าสปิริตของคำว่า กีฬาเพราะฉะนั้นเรารับได้แล้วแฟนคลับก็รับได้ คือจริงๆแล้วผมไม่อยากโทษทุกสิ่งทุกอย่างผมว่าโทษเป็นภาพรวมนะฮะอย่าไปโทษว่าไม่ได้แข่งในบ้านแล้วเราไม่มีคะแนนหรืออะไรเราคิดว่าความสามารถเราไม่เพียงพอดีกว่าก็ไม่คิดมาก แล้วก็คุยกับ กรรมการสโมสรกรรมการบริหารหรือแฟนคลับต่างๆก็ไม่ได้เสียอกเสียใจกันมากแต่บอกว่าดีหนึ่งขอให้เราได้ เล่นต่อก็พอแล้ว จะเล็กแต่ใจใหญ่เนี่ยแล้วก็แฟนคลับของผมเนี่ยยังหนาแน่นนะฮะคนสมุทรสงครามเนี่ยที่ยังตามเชียร์อยู่เนี่ย ก็ยังให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ก็ถือว่าจุดแข็งของผมเนี่ยอยู่ที่ กองเชียร์หรือแฟนคลับของผม ที่ยังช่วยกันและให้กำลังใจกันตลอดเวลาครับ จุดอ่อนของสโมสรเนี่ยก็คือมันเป็นจังหวัดที่เล็กซึ่งหาสปอนเซอร์ยาก กีฬาอาชีพเนี่ยเราต้องบอกว่ามันอยู่ที่เงินด้วยคือในจังหวัดเราเนี่ยไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมหรือว่าบริษัทอะไรต่างๆที่มันใหญ่ๆซึ่งเราไม่สามารถหาสปอนเซอร์ได้เยอะ เพราะนั้นเนี่ย การนำทีมของเราก็อยู่ที่หลัก10 ล้านนั่นเองหลักไม่เยอะหลัก 40-50 ล้านแต่ตอนนี้ไทยลีกมันไปถึง100 ล้านแล้ว มันก็เลยผมว่าเป็นจุดอ่อนตัวใหญ่เลยนะครับ ถ้าถามผมวันนี้นะผมว่ากีรูแบร์เนี่ย ทุกแมตช์ที่เขาลงไปเล่น38แมตช์เนี่ยผมว่าเขาเล่นดีทุกแมตช์ไม่ว่าวันนี้จะวางเขาอยู่ที่กองหลังหรือกองหน้าเอาไปใช้หน้าเขาก็เล่นได้เอามาเล่นหลังเขาก็เล่นได้ดีแล้วก็เซปิริตทุกแมตช์ผมว่าเนี่ยต่างชาติอย่างนี้เนี่ยหายาก แล้วคนไทยหน้าไปทำเป็นเยี่ยงอย่างด้วย ผมว่าวันที่ผมไปเยือนบุรีรัมย์ที่ผมเสมอบุรีรัมย์วันนั้นสู้กันมากแล้ววันนั้นไม่มีโค้ชด้วย โค้ชช่วยเพิ่งออกไป แล้วพวกเราก็ทำกันเองช่วยกันให้กำลังใจผมเองเดินทางจากแม่กลองวันนั้นประมาณ 10 โมงเช้าถึงนู่น 5 โมงเย็นพอดีแล้ววันนั้นพอเสมอกลับมาผมดีใจมาก คือดีใจที่ได้เสมอกับทีมใหญ่ทีมเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆของระดับไทยพรีเมียร์ลีก เป็นความประทับใจ แล้วเดินออกมานั้นผมภูมิใจว่า เรามีความสปิริตของการต่อสู้ของการเป็นทีมเล็กของเรา ถ้าแมตช์ผิดหวังจริงๆวันที่เราโดนเพื่อนตำรวจยิง 4-0 วันนั้น คือเป็นแมตช์ที่เราตกแล้ว แล้วก็ เหมือนอ่อนแอ นักเตะอาจจะ กำลังใจน้อยไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพอตกแล้วก็เลยไม่ค่อยสู้เท่าไหร่ ครับแล้ววันนั้นผมไม่ได้ไปเองด้วยพอดีวันนั้นติดภารกิจพอดี โอ้โหผมตรงนี้ผมประทับใจกับแฟนคลับผมมากนะ จะเย่าหรือจะเยือนเนี่ยก็เดินทางมาติดต่อกับสโมสร ถึงแม้ไม่มีเงินก็ไปเรี่ยไรกันเองไปเรี่ยไรผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองเราให้มาช่วยคนละ 3,000 2,000 ให้เป็นช่วยค่ารถที่จะไปเชียร์พวกเรา ผมประทับใจมากๆแล้วก็ขอบคุณจริงๆสำหรับแฟนคลับที่มีจิตใจที่ดี ตอนนี้เราจะทำ MOU กับมหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะฮะไปถึงไหนแล้วตอนนี้ 90% แล้วเหลือแค่จดปากกาเซ็นกันก็จบแล้วซึ่งณวันนี้ตอนนี้ ทีมก็ซ้อมแล้วกำลังคัดตัวแล้วกำลังคัดตัวอยู่เรื่อยๆเพื่อให้ได้ครบโควต้าที่เราต้องการแต่อาจจะยังไม่ครบวันนี้แต่ก็ซ้อมแล้ว 90% แล้วเหลือแค่จดปากกาเซ็นกันพวกเราก็จะเดินหน้าต่อแล้ว สำหรับเป้านั้นผมเองเนี่ยจากใจจริงว่า D1 เนี่ยไม่แพ้ไทยลีกนะทุกๆทีมต่างก็ต้องการขึ้นไทยลีก ในใจของผมเนี่ยเป้าเนี่ยผมมองว่า จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจังหวัดเล็กๆถ้าอยู่D1ต่อผมพอใจแล้วสำหรับตัวผมนะแต่แฟนคลับเนี่ยเขาอยากให้ขึ้นไทยลีกแน่นอนครับ
และนี่ก็คือซีซั่น รีวิว สโมสรฟุตบอล GSE สงขลา FC ที่ก้าวขึ้นมาสร้างชื่อเสียงในลีกสูงสุดตลอด 7 ปีเต็มด้วยกัน และปีหน้าเราอาจจะได้เห็นทีมปาทูคะนองโฉมใหม่เพื่อการกลับมาสร้างในลีกสูงสุดอีกครั้งครับ